ในฐานะที่เป็น Portrait Expert แบบพี่เบลล่าเนี่ย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเอ่อวันนี้ได้เจอพี่เบลล่าตัวจริงเป็นครั้งแรก รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
สมกับที่เป็น Portrait Expert คือ ตัวจริงเป็นยังไงในรูปก็สวยแบบนั้นเลย
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้
มันมีเคล็ดลับอะไรครับพี่เบลล่า
ว เพราะว่าเรามี Oppo Reno แปด Z ห้าจี ค่ะ ตัวเนี้ยคือเขาเด่นเรื่อง The Portrait Expert การถ่ายภาพคนให้ดูสวยเป็นธรรมชาติอืม
อืม
เราต้องตรงปกแบบไม่ต้องฟิลเตอร์ก็ได้
แสดง ใช่ฮะ คือถ้าอย่างเป็นผมเองเนี่ย ผมก็จะทำการพึ่งแอปซะเยอะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพุงจะค่อนข้างป่องพี่เบลล่า
ค่ะ
จะไปเข้าเหมยตรงเหมยตูอยู่บ่อย
โอ้ย
แสดงว่าพอพี่เบลล่ามีตัวนี้เนี่ย no app no filter ได้เลย
No app no filter ค่ะ คือถ่ายแบบจบเลยอ่ะ ถ่ายแบบแชะเดียวสวยเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเป็นธรรมชาติ
ครับผม
แล้วเขาก็คือเหมือนเข้าใจความธรรมชาติของคนความสวยที่แตกต่างของคน เขาก็จะแบบปรับแต่งให้สวยอย่างเป็นธรรมชาติเลย
อืม ครับผมที่สำคัญก็คืออ่ะอย่างบางวันอย่างเงี้ยพี่เบลล่าออกกองละคร รู้สึกว่าแบบสมมติคิวประมาณสักหกโมงเช้าถึงประมาณตีสองตีสาม
อ่าค่ะ
ไม่ค่อยมีแสงแล้วช่วงนั้น แต่ยังอยากที่จะโพสต์บอกแฟนๆว่าอุ้ยวันนี้ถ่ายงานเสร็จแล้วถ่ายละครเสร็จแล้วมันก็สามารถถ่ายได้
ค่ะ ค่ะ ใช่สามารถถ่ายได้ทุกเวลาเลยตอนกลางคืนแปลว่าสวยแบบมีเสน่ห์ด้วยนะ เพราะว่าคือหน้าเราอ่ะจะเด่นออกมาเลย ถึงแม้ว่าแบบ background มันอาจจะมืดๆแต่ว่าหน้าเราอ่ะเพราะว่าเขาเป็น The Portrait Expert โดยเฉพาะกล้องหน้าเนี่ยเขาชัดมาก
ใช่ คือมันจะ glow ออกมาเลย ถูกไหมพี่เบลล่า
ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าสมกับเป็น The Portrait Expert ตัวจริง ทีนี้พี่เบลล่ามีแบบว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไหมกับการถ่ายคนอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ คือเบลอ่ะเป็นคนที่ชอบถ่ายคนอยู่แล้ว เป็น portrait ทั้งถ่ายตัวเองด้วยแล้วก็ถ่ายคนอื่นด้วยเบลรู้สึกว่าภาพ portrait อ่ะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ แล้วบวกกับเป็นคนชอบถ่ายภาพก็จะเล่น feature ต่างๆ ที่อยู่ใน Oppo อะค่ะซึ่ง Oppo Reno แปด
ครับ
Z ห้าจี เขาจะมีฟีเจอร์เยอะมาก
อืม
แล้วพอเราถ่ายถ่ายไปอ่ะ มันกลายเป็นแบบชอบถ่ายรูป portrait โดยไม่รู้ตัว เรารู้สึกว่าการถ่าย portrait อ่ะมันทำให้เราเห็นถึงความสวยงามของแต่ละคนที่มันออกมาจากข้างใน
ครับ
ความแบบโดดเด่นของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าภาพ Portrait เนี่ยพอมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลแล้วอะเวลาที่เราใช้ Oppo Reno แปด ห้าจี เนี่ยถ่ายไปมันจะรู้สึกว่ามันสามารถบ่งบอก character ตัวตนของเขาออกมาได้ อย่างเช่นพี่เบลล่าอาจจะแบบถ่ายคนที่อยู่ในกองละคร
ค่ะ
พี่ๆเบื้องหลังทุกคนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทำกิจกรรมที่พวกเขาทำกันเป็นประจำมันเป็นตัวของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยโพส
ค่ะ ใช่ เราก็แบบแอบ snap อย่างนี้
แอบ snap
ใช
ปก่ติคนอื่นเขาจะแอบแซบแต่ว่าพี่เบลล่าแอบแอบ snap
แอบแอบ snap เขา
แอบ snap
ค่ะ
นะครับโอเคอ่ะยิ่งพี่เบลล่าอธิบายแบบนี้เนี่ยยิ่งผมยิ่งยอมใจอยากคารวะนะครับ Portrait Expert
ยังพูดไม่หมดเลย
อ๋อจริงเหรอ
นอกจากเออแล้วแต่เรื่องของแบบเรื่องของบุคคลใช่ไหมเรื่องของวิวก็เป็นส่วนเหมือนกันนะฉากหลังอะไรของเขาอ่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าตัวฟีเจอร์ของ Oppo Reno แปด Z ห้าจี เขามี เอ ไอ เอ่อ เอ ไอ Portrait Retouching ค่ะซึ่งเขาอ่ะจะเข้าใจความสวยที่แตกต่างของคนเขาก็จะปรับแต่งภาพให้สวยเป็นธรรมชาติในแบบของแต่ละคน
ครับ อืม อ๋อนี่คือใช้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยปรับแต่งภาพโดยที่เราไม่ต้องแบบ เฮ้ย ไปเข้าแอปนู้นแอปนี้อีกต่อไป
คือเราไม่ต้องแบบว่า เอ๊ะแบบตาเท่านี้นู่นนี่นั่นคือเขาอ่ะ คือเหมือนเข้าใจความแตกต่างอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบทุกคนถ่ายออกมาตาโตเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ปะล่ะเอออันนี้คือจะสวยแบบธรรมชาติ
ครับ ใช่ ใช่พี่เบลล่า
รวมถึงถ้าฉากหลังเราไม่สวย เขาจะมี bokeh flare portrait
อืม
เปลี่ยนฉากหลังของเราให้เป็น bokeh สวยงาม แล้วตัวเราก็จะโดดเด่นดูดีขึ้นมาใช่
ขึ้นมา อ๋อเฮ้ยแต่ bokeh เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าช่วยเพิ่มความสวยงามในรูปจริงๆเนาะพี่เบลล่า
เหมือนเหมือนกล้องใหญ่ไงแล้วเออกล้องเขาอ่ะชัดสุดคือ
ใช่
หกสิบสี่ ล้านพิกเซล
หกสิบสี่ล้านพิกเซลเลยนะฮะแสดงว่า
อืมฉะนั้นก็คือ
คือต่อต่อไปเนี้ยไปไหนตอนไหนไม่ว่าพี่เบลล่าจะไปทำงานหรือว่าจะไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถใช้
ค่ะ
Oppo Reno แปด ห้า จี ถ่าย snap ได้ทุกอิริยาบถ
ใช
ข้างหลังนี่เป็น
่
bokeh เป็นวุ้นเลยว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสมกับเป็น Portrait Expert ตัวจริงว่าใครเนี่ยก็สามารถเป็น Portrait Expert ได้นะ
ใช่
เออเพียงแค่ใช้ Oppo Reno แปด ห้า จี นะครับผมอ่ะวันนี้ไหนๆพี่เบลล่ามาถึงเนี่ยมาพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วมาร้องมาเล่นเกมอ่ะมาร้องเพลงกันแล้วเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับพี่เบลล่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เบลล่านะครับทำการจับผู้โชคดีนะครับแฟนคลับขึ้นมาสักสองคนแล้วกันครับพี่เบลล่า
แฟนคลับด้านนี้เหรอคะ
ใช
ใช่ไหม
่ เราจะมา confirm นะครับว่า Oppo Reno แปด Z ห้า จี เนี่ยคือที่สุดแห่งที่สุดของสมาร์ทโฟนแห่งยุคกันนะฮะ ท่านแรก
ได้แล้วหนึ่งท่าน
อ่ะ
เสียงกรี๊ดใครหรือเปล่าคะตะกี้
<laughs> มีฝั่งนี้อยู่
จำ number ได้ไหม
เออ
number ยี่สิบเอ็ดคุณนัทกฤตาสิริโชติค่ะ
คุณ ณัฐกฤตานะครับโอ้ยน้องคนนี้
โอ้
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับพี่เบลล่า
ย ยินดีด้วยค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ เบอร์
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามค่ะ
คุณพันนนันท์นะฮะขอขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ
เห็นบอก ค่ะเชิญค่ะยินดีด้วยค่ะ
หมายเลขยี่สิบสามนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ผมรู้สึกนะครับพี่เบลล่าว่าแค่สองคนเนี่ยยังไม่พอฮะ เราต้อง ให้ผู้โชคดีทั้งสองท่านของเราเนี่ย ทำการเลือกเพื่อน หรือว่าเลือกครอบครัวขึ้นมาเล่นเกมด้วยกัน
ค่ะสามารถเลือกเออคนที่มาด้วยขึ้นมาช่วยได้นะคะอีกหนึ่งคน
ใช่ เดี๋ยวถามชื่อก่อนแล้วกันชื่ออะไรคะ น้องปิดกีตาร์ ปีต้าน้องปีต้าวันนี้ เราจะเลือกเพื่อนขึ้นมาเล่นเกมสักคนเลือกใครดี
เลือกพี่กราฟเหรอคะอ๋อ
เลือกพี่กราฟก็ได้เดี๋ยวเป็น standee ขึ้นมาเลย
คุณแม่
ใครดีคะน้องปีต้าเออคุณแม่มาไหม
เหรอ คุณแม่ก็ได้นะ
แม่กำลังมา
นี่ไงแม่มาแล้วลูก
อ๋อแม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว
แม่ถึงแล้ว
ถูกต้องไหมคะใช่แม่หนูหรือเปล่าหรือหรือว่าแอบอ้าง ไม่ได้แอบอ้างใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้แอบอ้าง
คุณแม่เชิญได้เลยค่ะ
คุณแม่เชิญได้เลยนะอ่ะคุณพี่ชื่ออะไรครับ พี่มัทนันนะครับพี่มัทนัน ครับผมพี่มัทนัน วันนี้มาใครเป็นพิเศษวะฮะ
มากับใครคะ
อ๋อเรียกน้องคนข้างๆมาก็ได้
อ๋อ
คนนี้
ไม่ไม่ได้มาด้วยกันแต่ว่า
อ๋อรู้จักกัน
สนใจมาช่วยคุณพี่ไหมคะ
ขึ้นมาช่วยคุณป้ามัทนันหน่อยนะฮะเล่นเกมสนุกสนาน
ค่ะรางวัลหารสองค่ะ
<laughs> ไม่หานไม่หานพี่เวลาเราวันนี้ให้ทุกคน เอาล่ะ พี่เบลล่าครับเราได้ทั้งสี่ท่านขึ้นมาแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยไหนๆก็พี่เบลล่าเนี่ยเป็น Portrait Expert นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสี่ท่านเนี่ยทำการถ่ายรูปกับ
ค่ะ
prop แข่งกันนะครับด้วย
อือหือ
Oppo Reno แปด แซด ห้า จี และจะให้พี่เบลล่าเป็นคนตัดสินว่าใครเป็น
ค่ะ
Portrait Expert ตัวจริงนะครับเดี๋ยวเรามี
ค่ะ
prop ให้ด้วยนะฮะทั้งหมดสี่กล่องนะฮะนำขึ้นมาได้เลยฮะ เออ ด้านในนะฮะจะมีสิ่งของที่ปีต้ากลัวอยู่ไม่มีไม่มีไม่มีนะฮะจะมี prop ในการถ่ายรูปนะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำการถ่ายรูปกับพี่เบลล่านะเดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายเอง
ค่ะ ค่ะ
บางแต่ถ้าเป็นบางอาจจะเป็นแบบเซลฟี่ก็สามารถเซลฟี่กันเองได้เลยนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณแม่เปิดกล่องแรกก่อนเลยไหมฮะ
ค่ะ ได้
อ่า
ต้องสุ่มไหมคะ
เออสุ่มไหมพี่เบลล่าสุ่มไหม
ได้อยากได้กล่องไหน
เออแต่ใน
คนละสองใช่ไหม
คนละคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวให้ถ่ายทุกคนเลยใช่
โอเค งั้นเป่ายิงฉุบกันค่ะสองฝั่งเป่ายิงฉุบกันใครได้เลือกก่อน
ได้ครับ ได้ครับ เป่ายิงชุบยิงชุบอ่า
น้องได้เลือกก่อน
น้องปีต้าได้เลือกก่อน
เลือกหนึ่งกล่องเลยค่ะ
ปีต้าเลือกกล่องไหนดี กล่องนี้นะกล่องแรกโอเค
โอเค
นะฮะ
คุณ
กล่องแรกเป็นลูกโป่งสีทองจาก Oppo Reno แปด
อ่า
นะครับ เอาล่ะมา วันนี้เนี่ยผมได้เตรียม Oppo Reno แปด แซด ห้า จี มาพร้อมถ่ายรูปให้กับพี่เบลล่าและน้องปีต้าแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวทีมงานใส่พร้อมให้แป๊บหนึ่ง
หรือว่าให้คุณแม่ช่วยถ่ายก็ได้
ได้ครับ
หรือคุณแม่อยากอยู่ในเฟรมด้วย
อุ้ยก็ได้นะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยว เรายืนเราเถิบไปด้านนู้นก่อน
ได้ครับได้ครับพี่เบลล่าเหยียบมาด้านนี้ปุ๊บ อ่า หนึ่งสอง ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Portrait แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ โหมด Portrait นะฮะเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนี่หนึ่งสองสาม สวยงาม
เรียบร้อย
นี่ อ่ะอันนี้สวยงามใช่
สวยสวย
สวยงามเลยนะฮะ
สวยเลย
นี่คือภาพนะครับภาพของน้องปีต้านะครับผมต่อมาเป็นใครดีฮะพี่เบลล่า
เลือกหนึ่งกล่องค่ะ
กล่องนั้นนะครับโอเคนะครับคือ
ได้ค่ะ
กรอบรูป เป็นกรอบรูปอ๋อ
อ๋อ
อันนี้
ได้ค่ะแต่อันนี้ก็อันนี้ก็ได้อยู่นะ
นึกว่า อันนี้ก็ได้เพราะพี่เบลล่าหน้าเล็กไงอยู่ได้แหละ ใช่ใช่ใช่ ได้ครับ อ่า สวยครับ นี่ หนึ่งสองสาม
โอเค
จริงๆเขาจะให้นี้เป็นแค่แบบเป็น prop แสดงถึงกรอบรูปเฉยพี่เบลล่าเอามาใช้ซะหน่อย
ใช่
เออ
พอหรือเปล่า
ไหนพี่เบลล่า โอ้ยเป็น
นี่ไงหลังละลาย
ใช
ส่วยสวย แต่หน้าโดดำไปหน่อย
ไม่ทำหน้าสวยแล้ว
โอเค
เออนี่ครับเป็นรูปที่สวยงามนะครับผม
โอเค ค่ะหลังละลายเลย
ต่อไปกลับมาที่ฝั่งนี้ คุณแม่ เหลือเบอร์หนึ่งกับสามคุณแม่อยากได้เบอร์อะไรครับ เบอร์สามนะฮะ โอ้โห เบอร์สามก็เป็น Oppo Reno แปด Z ห้า จี อันหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นถ่ายแบบ
ค่ะ
candid กำลังเซลฟี่กันอยู่
อ่าฮะ
อ่า
ก็คืออันนี้แหละ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้เป็น
ให้เซลฟี่
prop เหมือนเดิม เซลฟี่แล้วผมก็ถ่ายการเซลฟี่อีกทีหนึ่งฮะ นี่
เรียบร้อย
สวยงาม
นี่
นี่และนี่ก็คือ
โอ้ยสวยค่ะ
candid ใช่ไหม ต่อโชว์รูปจากมือถือซะหน่อยอ่านี่ครับผมนี่
มาที่
สมกับเป็นเครื่อง Portrait Expert นะครับ
ค่ะ
มาที่เบอร์ที่หนึ่งของคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ พี่โบพี่โบครับเบอร์หนึ่งจัดไปเลยทองคำเฮ้ยถ้าได้ทองคำเอากลับบ้านเลยนะ เบอร์หนึ่งก็คือเฮ้ยอะไรฮะ
อุ้ย ที่เป่าไอ้ที่ที่ยิงฟองปะคะ
อ๋อที่ยิง bubble อุ้ยแต่
นี่นี่นี่
อ่า จุ่มก่อนใช่ไหมฮะอ๋อเดี๋ยวให้พี่โบลองถือ พี่โบจุ่มแล้วยิง bubble ออกมาใช่ไหมอ๋อ
แล้วเราเซลฟี่เองไหมหรือว่ายังไงดี
ได้นะพี่แล้วพี่เบลล่าลอง นี่ <laughs> เยอะจริง โอเคต้องถ่ายให้ใช่ไหม
แล้วขออีกทีนะ
ได้ครับ ถ่ายด้วยกันเลยพี่โบอ่า หนึ่งสอง อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม นี่ โอ้สมกับเป็น Portrait Expert
ใช่ไหมสวย
แต่รูปสวยมากๆเลยนะครับ
อยากเห็นรูปที่เป็นฟองๆอะค่ะ อุ้ยนี่ไง
รูป ใช่
เห็นอยู่
มีฟองฟองท่วมเลยเฮ้ยเครื่องนี้น่าเล่นนะพี่เบลล่าน่าซื้อกลับไปเล่นที่บ้านนะ
ค่ะ
เออ
เราก็เอากลับไปเลยสิคะ เขาคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะค่ะ
จริงจริงจริงอ่ะถ้างั้นเชิญพี่ต้าคุณแม่ทางด้านนี้นะครับผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่พี่เบลล่าจะตัดสิน ว่ารูปของใครที่จะเป็น Portrait Expert ตัวจริง
เบลต้องตัดสินด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิไม่ต้องหรอกเนาะ
เบลเป็นเออเบลมีส่วนร่วมกับเพราะว่าแต่ละคนสวยไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละคนสวยรูปแบบของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านขอเสียงปรบมือด้วย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวพี่เบลล่าทำการมอบโปสเตอร์
ค่ะ
พร้อมกับเซ็นสดบนเวทีเลย
ค่ะเซ็นมาแล้วเซ็นหลังเวทีตะกี้
นะครับ ขอเซ็นมาแล้ว อ่าอ๋อที่หลังเวทียังมีแจกกันอีกอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เซ็นสดจริงๆโอเคค่ะ
อันนี้เซ็นสดตรงนี้เลย นะฮะ ที่ทุกคนได้เสมอกันเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ว่าใครนะครับจะเป็นใครเพศไหนอายุเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าคุณมาใช้นะครับ Oppo Reno แปด Series ห้า จี เนี่ยรับรองเลยว่าก็จะกลายเป็น Portrait Expert เช่นเดียวกับทุกพี่เบลล่าแน่นอนนะครับ อ่า ผมชอบท่าย่อเซนของพี่เบลล่ามาก <laughs> คนนี้ใส่ส้นสูงมากเลยย่อเซนซะหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
มอบเลยเอาโต๊ะออกก่อนไหมคะ
อ่า นี่ เซ็นสดๆกันไปเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับคุณแม่ อ่า ทีนี้มาที่คุณมัทวันบ้างนะครับ เราสามารถนำไปคุยได้ว่าอันนี้เนี่ยนอกจากพี่เบลล่าจะเซ็นสดแล้วยังทำการย่อเซ็นอีกด้วย ถ่ายรูปรวมกันนะฮะมานี่ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านขยับห่างกันนิดนึงนะฮะ อ่าห่างกันนิดเดียวพอ ครับอ๋อได้ครับ หนึ่งสองสาม อ่าวิดีโอสักเล็กน้อยฟึฟ้าฟึฟ้า ถ้าอยากจะเป็น Portrait Expert นะครับเหมือนกับพี่เบลล่าแล้วก็สี่คนนี้เนี่ยจัดไปเลยนะครับขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเพจ bellacampenFC ค่ะ ติดตามได้ใน YouTube นะคะ เราจะได้มีโล่สีทองมาถือกันค่ะ คอนเทนต์ดี เมนน่ารัก
รอสีทองนะคะ